สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคที่น่ารักทุกท่านจ้าวันนี้ วันที่เก้ามิถุนายนสองห้าหกเจ็ดหมอลำเสียงวิหคทำการแสดงอยู่ที่วัดบูรพานะคะ วัดบูรพา บ้านกุดคอเมยตำบลกุดดูอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูตอนนี้มาฮอดแล้วค่ะแต่ว่ารถบัสเข้าวัดบ่ได้เด้อค่ะเด้อ รถบัสยังเข้าไปจอดในวัดบ่ได้เพราะว่าสถานที่ บ่กว้างปานใดเพิ่นก็เลยสิหาหม่องไปจอดใหม่เนาะค่ะเดี๋ยวแม่ไฟพาไปเบิ่งสถานที่ค่ะ นี่ค่ะวัดบูรพา วัดบูรพาบ้านกุดคอเมยตำบลกุดดูอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูเด้อจ้า อันนี้พี่ๆคอนวอยเพิ่นนั่งพักผ่อนอยู่ค่ะพอเพิ่งมาถึง มาถึงแม่ไฟกระถ่ายคลิปเลยค่ะพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นหลังเวทีค่ะให้สังเกตรถบ้านค่ะ สังเกตรถบ้านนะคะรถบ้านจอดตรงไหนก็จะเป็นหลังเวทีนะคะ รถบ้านบอสนก คันรถบ้านจอด อยู่หม่องใดก็ต้องเป็นหลังเวทีอยู่หม่องนั้นเด้อค่ะพี่น้อง วัดบูรพาบ้านกุดคอเมยตำบลกุดดู อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภู นะคะ อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูงานส่งท้ายของหนองบัวลำภูแล้วค่ะพี่น้อง อย่าลืมมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้หมอลำเสียงวิหคเด้อค่ะเด้อสอดแจ้งจางปังสว่างค่าตาน้ำกันค่ะ บริเวณวัดก็ร่มรื่นดีค่ะพี่น้อง มีพิพิธภัณฑ์ อิหยังเนี่ยพิพิธภัณฑ์โนนพร้าวบ้านกุดคอเมยบ่ มีอิหยังให้เบิ่งให้ชมตัวนี้มีพิพิธภัณฑ์พร้อม ค่ะพี่น้อง มีศาลาให้อยู่พร้อมค่ะ สถานที่บ่ค่อยกว้างปานใดพี่น้องแต่ก็บ่ถึงกับว่าแคบดอกค่ะ รถแห่งสิจอดในงานบ่ได้พอลงเวทีลงของแล้วรถก็ต้องออกไปจอดข้างนอกนะคะรถบัสก็กำลังรถบัสเนี่ยกำลังเคลียร์กับผอ.อยู่เพิ่นอยากไปจอดโรงเรียนบ่รู้ว่าผอ.สิอนุญาตให้จอดหรือเปล่าเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อแลงเขายังมีกลุ่มปิดเด้อค่ะเด้อกลุ่มปิดของเราวันที่แปดกับวันที่เก้านะคะวันที่แปดเมื่อคืนอยู่บ้านล้านอำเภอบ้านไผ่ค่ะบุญบั้งไฟ วันนี้วันที่เก้านะคะมื้ออื่นเฮาหยุดค่ะพี่น้องมื้ออื่นหยุด สิบ สิบเอ็ดเข้าบ้านพักสิบสองนี่สิเพิ่นสิออดิชั่นศิลปินเด้อค่ะเด้อรายละเอียดอยู่หน้าเพจบอสนุเด้อ เพจบอสนุหมอลำเสียงวิหคนะคะเพิ่นสิออดิชั่นวันที่สิบสองเด้อค่ะเด้อ มีการประกวดร้องเพลงมีหยังหลายๆอย่างพี่น้องที่เดินทางมามีข้าวให้กินฟรีค่ะศิลปินที่เดินทางมามีข้าวมีน้ำให้กินฟรีนะคะเพิ่นสิออดิชั่นวันที่สิบสองวันที่สิบสามก็ร่วมสนุกมือปิดฤดูกาลเอ้ยวันที่สิบสามนี่ อ่าไปสารคามเนาะค่ะวันที่สิบสามอยู่สารคาม อยู่ทางกันทรวิชัยทางบ้านหมอลำบอยสิริชัยทางบ้านนั่นขามเลี้ยงตำบลขามเลี้ยงอำเภอกันทรวิชัยค่ะวันที่สิบสาม สิบสี่อยู่เสลภูมิสิบห้าอยู่หนองฮีร้อยเอ็ดสิบหกเข้ากับกลับมาปิดฤดูกาลอยู่ที่บ้านสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรค่ะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องลาพี่น้องไปก่อนค่ะอย่าลืมเด้อค่ะเด้ออำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูบ้านกุดคอเมยตำบลกุดดูอำเภอโนนสังค่ะสอดแจ้งสอดแจ้งบ๊ายบายค่ะ